สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมทางช่องของเราคลิปวิดีโอนี้ขอแนะนำการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการผ่าหัวบอนสีแบบง่ายๆเก็บต้นแม่ไว้ปลูกต่อครับวัสดุอุปกรณ์ 1 ใบมีดคัตเตอร์ 2 แปรงสีฟัน 3 สำลี 4 สารเร่งราก 5 สารป้องกันเชื้อรา 6 แอลกอฮอล์ 7 จาน ถ้วย 8 กล่องพลาสติกใส 9 อิฐมอญทุบละเอียด ทรายหยาบหรือขุยมะพร้าวต้มฆ่าเชื้อโรคขั้นตอนการผ่าหัวบอนสี 1 เลือกต้นบอนสีที่ท่านต้องการจะนำมาผ่าหัว ล้างน้ำให้สะอาด ใช้แปรงสีฟันขัดขัดถูถูเบาๆนะ โดเขี้ยวจะหักครับ ถูให้ดินที่ติดอยู่ที่หัวบอนสีออกให้หมด 2 จากนั้นจึงใช้สำลีจุ่มแอลกอฮอล์นำมาเช็ดที่ใบมีดคัตเตอร์เพื่อฆ่าเชื้อโรคครับ นำมีดคัตเตอร์มาตัดหัวบอนสีบริเวณใต้รากให้เหลือเนื้อที่หัวไว้หน่อย นำหัวบอนสีที่ได้มาตัดเอาเขี้ยวหรือตาออกก่อน เพราะว่าชิ้นที่มีเขี้ยวจะสามารถงอกแหวกว่าชิ้นที่ไม่มีเขี้ยวครับ 3 จากนั้นก็ลงมือหั่นเป็นแว่นๆแล้วจึงผ่ากลางแบ่ง 2 แล้วแบ่ง 4 เป็นชิ้นให้มีขนาด 0.5 ถึง 1 เซนตามภาพเลยครับ จากนั้นนำไปใส่กระชอนล้างน้ำเอายางบอนสีออกครับ นำสารป้องกันเชื้อราและสารเร่งรากมาผสมกับน้ำสะอาดพอประมาณ นำชิ้นบอนสีมาแช่น้ำยาประมาณ 5 นาที กะเอาก็ได้ครับ 4 หลังจากแช่น้ำยาเสร็จแล้วนำมาผึ่งบนกระดาษให้แห้ง กะเอาประมาณ 5-10 นาที เตรียมอิฐมอญทุบละเอียดล้างน้ำให้สะอาดเทน้ำออก ใส่ในกล่องพลาสติกใสสูงประมาณ 2 เซนนำหัวบอนสีที่ผึ่งแห้งแล้วมาวางบนอิฐมอญตามภาพนำอิฐมอญที่เหลือมาโรยกลบเล็กน้อยครับ หรือไม่ต้องก็ได้ครับ ปิดฝาเขียน ชื่อบอนสีและวันที่นำไปวางในที่โล่งๆที่แสงส่องถึง หลังจากผ่าหัวบอนสีเสร็จประมาณ 1-2 เดือนจะได้ต้นบอนสีที่พร้อมนำออกมาแยกลงกระถางต่อไปครับ 5 เอาต้นบอนสีที่ผ่าหัวไป มาจุ่มน้ำยาที่เหลือแล้วนำไปปลูกเช่นเดิมครับ เป็นการผ่าหัวโดยเก็บต้นแม่ไว้ บอนสีก็จะสร้างหัวขึ้นมาใหม่ครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับผมปลหัวบอนสีมียางอาจทำให้คันได้ควรสวมถุงมือครับ แต่ผมใช้มือลุยเลยครับ แค่ระวังระวังหน่อย มาดูบอนสีที่ผ่าหัวไว้แล้วกันมาเอาบอนสีลงปลูกกันจ้าเตรียมเครื่องมือก่อนครับ 1 ขุดดินและใบไม้พลุมาตากแดด หรือเอาดินร่วนๆมาตากแดดนั่นเองครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรค บอนสีจะได้โตไวๆครับ 2. นำดินกับใบไม้พลุ1:1มาผสมกันจะใส่ขี้วัวแห้งสักหน่อยก็ได้ครับ คลุกเคล้าให้ทั่วได้ดินสำหรับปลูกบอนสีแล้วครับ 3. เอาดินที่เราเตรียมไว้ใส่ลงกระถาง ครึ่งกระถาง 4. ค่อยๆดึงบอนสีที่เราเพาะไว้มาปลูกลงในกระถางจ้า 5 ตักน้ำใส่กะละมังแล้วจึงนำกระถางที่เราปลูกบอนสีแล้วมาวางลงในกะละมัง เพื่อที่จะให้น้ำซึมขึ้นไปต้นบอนสีจะได้ไม่ช้ำครับการแยกหน่อบอนสี คือการแยกหน่อของบอนสีที่โผล่ขึ้นมาจากบริเวณโคนต้นบอน เมื่อเราปลูกบอนไปได้ 4 เดือนขึ้นไปซึ่งสามารถแยกหน่อไปปลูกได้โดยเลือกบอนสีที่สมบูรณ์แข็งแรงมีใบออกมา2ใบขึ้นไป เคาะดินออกแล้วใช้มีดคมๆเฉือนตรงบริเวณรอยต่อระหว่างหน่อกับหัวเดิมออก จากนั้นก็ทาด้วยปูนแดงที่กินกับหมากพลู หรือจุ่มลงไปในน้ำผสมกับยาป้องกันเชื้อราก็ได้ครับ ผึ่งให้แห้ง แต่ผมปลูกลงกระถางเลยครับ ทั้งหน่อและหัวบอนสีต้นเดิม เพราะถ้ารอให้แห้งรากบอนจะเฉาไม่สดครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วนำไปปลูกลงในกระถางนำไปวางไว้ในที่มีแสงแดดรำไรอากาศชื้นๆรดน้ำให้ชุ่ม ประมาณครึ่งเดือนหน่อใหม่ก็จะผลิใบออกมาให้ยนโฉมครับ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อบอนสีคือการนำชิ้นส่วนเนื้อเยื่อเจริญของบอนสีมาเลี้ยงในสภาพที่ปลอดเชื้อโรค ในห้องปฏิบัติการที่มีการควบคุม ความชื้นอุณหภูมิ แสงสว่างจนเกิดเป็นกลุ่มเนื้อเยื่อและพัฒนาเป็นบอนสีต้นใหม่ ซึ่งการขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้ต้นบอนสีที่ได้จะมีเปอร์เซ็นต์การกลายพันธุ์สูง และเป็นวิธีที่ไม่ค่อยนิยมกันมากนักการผสมเกสรบอนสี คือการนำบอนสีต้นที่ออกดอกมาที่คาดว่าจะเป็นต้นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์มาเตรียมวางไว้ในร่มแล้วหล่อน้ำไว้ รอจนต้นบอนสีออกดอกและบานในช่วงเวลากลางคืนประมาณ 1-3 ทุ่ม ถ้าดมที่ดอกบอนสีจะมีกลิ่นหอมเป็นใช้ได้ครับ ผสมเกสรโดยการใช้พู่กันปาดเกสรตัวผู้ที่เป็นสีขาวปุยๆอยู่บริเวณส่วนบนของดอก มาป้ายลงในเกสรตัวเมียของบอนสีอีกต้นหนึ่ง รอดูดอกของบอนสีจะผสมติดภายใน1 สัปดาห์ ถ้าดอกของบอนสีไม่เหี่ยวเฉาไปแสดงว่าผสมสำเร็จ แล้วจึงคลุมด้วยถุงพลาสติกเจาะรูเพื่อระบายอากาศ รอจนกระทั่งฝักใหญ่ขึ้นแล้วแก่เต็มที่ภายใน 30 วัน หลังจากนั้นก็สามารถเก็บฝักไปนำเมล็ดออกไปเพาะได้ครับ